สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลในการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆวันนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% ก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับเราจะไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีกลัดบัคเปิดบ้านพบบาเยิร์นมิวนิกสายเชียร์บอลไม่พลาดนะชอบก็เชียร์กันเรานะโปรโมชั่นเยอะค่าคอมมิชชั่นก็มีลิงก์รับทรัพย์ไม่น่าสนใจคลิกเข้ามานะครับบาเยิร์นอันดับ1ส่วนกลัดบัคอันดับ10นะบาเยิร์นก็แมตช์ล่าสุดชนะมาได้นะครับกลางสัปดาห์ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยชนะปารีสเลยนะเว้ย6เกมหลังคู่นี้เจอกันมานะครับกลัดบัคชนะถึง3บาเยิร์นชนะเกมเดียวเองผลงานไปกลัดบัคเจ้าบ้านดีกว่านะมาดูกลัดบัคกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้ไป5อัตราการบวกไป3เสียไป7นะ ฟอร์มไม่ค่อยดีแล้วก็บวกไม่ดีด้วย 30% เอง กลัดบัคในบ้าน10เกมหลังล่าสุดในบ้านไว้ใจได้อยู่นั้นเนี่ยชนะไปถึง6เกมเสมอ1แพ้ไป3นะครับบวกไป5เสียไป5 50-50 ในบ้านถือว่าเชียร์ได้อยู่ มาดูเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดไม่แพ้กันเลยเสมอ4ชนะไป6นะครับบวกไป5เสมอ1เสียไป4ฟอร์มดีบวกดีอยู่นะฮะ 55% ส่วนบาเยิร์นเกมเยือนปีนี้10เกมหลังล่าสุดเสมอเกมหนึ่งนะ10เกมหลังชนะไป9เกมแล้วบวกไป6เสมอ2เสีย2เกมเท่านั้นเปอร์เซ็นต์การบวกถึง 70% เชียร์ได้อยู่บาเยิร์นนะครับสวยเลยผมมองว่าวันนี้ชนะได้แหละลูกหนึ่งนะขอดูราคาอีกทีหนึ่ง ลูกครึ่งโอ้โหนะ บาเยิร์นต่อ ขอดูราคาบาเยิร์นหน่อยเมื่อกี้ผมลืมจิ้มราคาบาเยิร์นไว้ นะแต่ราคาถือว่าค่อนข้างแรงแหละนะจะจิ้มได้นะครับถ้ามีสักลูกควบนะลูกครึ่งได้เต็มลูกควบ 1.78 นะครับลูกควบจิ้มได้นะ ผมคิดว่าบาเยิร์นเชียร์ได้แหละจัดบาเยิร์นมิวนิกแล้วกันคิดว่ามีความมั่นใจนักเตะค่อนข้างเยอะนะครับสลับตัวลงเล่นได้ด้วยแล้วก็ฟอร์มดูดีกว่าเชียร์บาเยิร์นมิวนิกราคาที่ลูกควบครับ ส่วนคู่ที่2ฮะเราจะไปที่วัวบวกเปิดบ้านพบไลซิกนะฮะไลซิกดับ5วัวบวกดับ7นะราคาเปิดมาไลซิกต่อปอปอไปทีมเยือนต่อเหรอ6เกมหลังล่าสุดคู่นี้เจอกันมาก็เป็นไลซิกดีกว่านะแต่เป็นการชนะในบ้าน3เกมนะวัวบวกชนะเกม1บอลคู่นี้บ้านใครบ้านมันได้เหมือนกันนะ มาดูราคา ก็ปอวัวบวก10เกมหลังล่าสุดชนะ4เสมอ2แพ้4นะครับฟอร์มถือว่าใช้ได้อยู่แต่อัตราการบวกไม่ดีบวกไป3เกมเสียไป5เกมแล้วนะเปอร์เซ็นต์การบวกน้อยนะเย่าเยือน วัวบวกในบ้าน10เกมหลังล่าสุดแพ้2ชนะ4เสมอ4ฟอร์มก็ดูทรงๆดีนะครับแล้วก็อัตราการบวกช่วงหลัง10เกมบวกไป4เกมเสีย4เกมเสมอ1 50-50 นะ ล่าสุดแพ้บาเยิร์นมา 4-2 บาเยิร์นโดนใบแดงนะ แล้วก็มีชนะไฟบวกมา 6-0 นะ ชนะดอร์ทมุนด์ชนะโบคุ้ม ถือว่าฟอร์มโอเคอยู่ว่าบวกช่วงหลังนะครับ มาดู RB ไลป์ซิกกันหน่อย 10 เกมหลังล่าสุดแพ้เกมเดียวต่อยูเนียนเบอร์ลิน ปีนี้ยูเนียนเบอร์ลินเล่นดีมากนะครับ มีเสมอ 2 ชนะไปถึง 7 เกม ฟอร์มดีไป แล้วก็บวกไปแล้ว 6 เกมเสียไป 4 เกมครับเปอร์เซ็นต์การบวกถึง 60% เย่าเยือนนะ เกมเยือนไลป์ซิก 10 เกมหลังล่าสุดมีแพ้ 3 เกมก่อนหน้านี้หลังจากนั้น 7 เกมไม่แพ้ใครเลย ชนะ 4 แล้วก็เสมอ 3 ครับ รวมแล้ว 10 เกมหลังล่าสุดบวกไป 4 เสียไป 6 นะ ช่วงหลังเกมเยือนไปเสมอโคโลน ชนะชาเก้ 6-1 ชนะเบเมน 2-1 ชนะฮอฟเฟนไฮม์ 3-1 ถือว่าเล่นดีนะ 5 เกมหลังเนี่ย ถือว่าฟอร์มดีเลย โอ้โห ใครต่อให้ลองก็ได้มั้งนะ ราคาไลป์ซิกต่อปปนะ ปปได้ 1.89 ครับ ลองได้เต็มนะ ถ้าลองวบวกครึ่งลูก 1.77 นะ ตั้งใจลองเจ้าบ้านครึ่งลูกดีกว่า คิดว่ามีโอกาสจบเสมอสูงนะครับ เชียร์เจ้าบ้านละกันนะ เสมอรับทรัพย์นะลุ้นบอล2หน้าที่วบบวกได้เลย ที่เด็ด2คู่ที่ชอบตามกันมาได้โปรโมชั่นเยอะมาก ค่าคอมมิชชั่นก็มีแถมมีลิงก์รับทรัพย์สามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด 24 ชั่วโมง สนใจคลิกเข้ามานะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ